มันใช่โว้ย
น้อง
ว่าไงฮะ
พ่อเบื่อแม่หนูมากเลยลูก
พี่ทำไมฮะ
วันแม่หนูไม่ทำอะไรเลยนะลูก
ไม่เป็นอะไรฮะ
แต่แม่หนูวันๆไม่ทำอะไรเลยนะลูก
แม่ขี้เกียจเหรอ
ใช่แล้วลูกพ่อเบื่อแม่หนูมากเลย
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ใช่แล้วลูกยังไม่ชินเลย วันๆแม่หนูอะนะไม่ทำอะไรเลยนะเอาแต่นอนเล่นโทรศัพท์ทั้งวันพ่อจะไปทำนู่นทำนี่แม่หนูก็ไม่มาช่วยพ่อบ้างเลยอะแล้วไม่ให้พ่อเบื่อได้ไง เราอยู่กันสองคนก็พอแล้วเนาะ ให้แม่ไปอยู่ที่อื่นไหม ให้แม่ไปอยู่ที่อื่นเนาะ วันๆแม่หนูไม่ช่วยอะไรพ่อเลยพ่อบางทีพ่อก็เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็บ่นพ่อดีดี
ไปฟ้องแม่ดีกว่า แม่แม่
ว่าไงลูก
พ่อบ่นอะไรแม่อีกแล้ว
ว่าไง
แม่บอกว่าแม่ไปที่อื่น
พอบอกให้แม่ไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยบ่นได้บ่นดีอืมยังไงดีวะ โดนสักทีอ่ะ อืมเป็นยังไงมันไม่โดนไม่ได้ใช่ไหมมันต้องโดนสักที ไปลุกไป
โอเคแม่ไปกันได้ไงฮะ
มันเป็นยังไง มันมีบนสักวันมันกินข้าวไม่ลงหรือไง
บ่นอะไรใครบ่นยังไม่ได้บ่นอะไรเลย
ไม่ต้องมาพูดลูก ลูกบอกมาแล้ว เป็นยังไงจะเอายังไงต้องโดนแน่ๆ ให้รู้อีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะมันใช่โว้ย